สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันมาเที่ยวหนองคายนะคะมาพักโรงแรมที่ได้ตราสัญลักษณ์ G Green ระดับดีเยี่ยมเหรียญทองค่ะดิฉันอยู่ที่โรงแรมวานาเวลเนสรีสอร์ทซึ่งเป็นโรงแรมหนึ่งเดียวในภาคอีสานนะคะที่ได้รางวัลเหรียญทองระดับดีเยี่ยมค่ะการออกแบบของโรงแรมที่นี่นะคะลดการใช้พลังงานช่วยลดภาวะโลกร้อน พาท่านผู้ชมมาคุยกับกรรมการผู้จัดการของโรงแรมนี้กันนะคะคุณชินวัฒน์คะพอเข้ามาเนี่ยสัมผัสถึงความร่มรื่นความเรียบง่ายแนวคิดของการทำโรงแรมสีเขียวคืออะไรคะ
ครอบครัวเนี่ยนะฮะให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมาก เพราะเราตระหนักถึงปัญหาที่เกิดจากภาวะโลกร้อนนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยตระหนักว่าโรงแรมเนี่ยต้องเป็น Green Hotel ครับ
ค่ะเป็นแนวคิดที่ดีมากเลยค่ะท่านผู้ชมคะอะไรบ้างที่ทำในโครงการ
ครับ ครับ
G Green
มีทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์นะฮะในฮาร์ดแวร์หลักๆของเราเลยที่เราภูมิใจคือการออกแบบอาคารออกแบบสถาปัตยกรรมของเราเนี่ยเอื้อต่อการประหยัดพลังงานมาก
เช่น
เช่น corridor ของเรานะฮะทางเดินมีช่องโปร่งแสงทั้งหมดเลย
ตลอดแนวเลย
ตลอดแนวฮะรอบโรงแรมตอนกลางวันเนี่ยไม่ได้ใช้ไฟเลยแม้แต่หลอดเดียว
แต่เดินเดินไปมองไม่เห็นหลอดไฟอยู่ที่ไหน
หลอดไฟจะอยู่ข้างล่าง ซ่อนไว้ที่พื้นนะเผื่อตอนกลางคืนนำผลิตภัณฑ์นะฮะที่ประหยัดพลังงานมาใช้ แล้วก็เรามีเทคโนโลยีครับที่มาใช้ในห้องพักนะฮะพวกระบบคีย์การ์ดนะครับก็ถ้าไม่มีคีย์การ์ดเสียบเนี่ยไฟก็ไม่ถูกจ่ายมา และที่พิเศษไปกว่านั้นเนี่ยเรามีระบบ
ค่ะ
control กลางฮะซึ่งในห้องไหนที่ไม่มีแขกเข้าพักถึงเสียบคีย์การ์ดนะฮะไฟก็ไม่มาเหมือนกันฮะ
เอ๊ะแต่ว่าห้องพักเนี่ยอยู่ติดกับสระว่ายน้ำแบบนี้เนี่ยบางครั้งแขกก็จะแบบกระโดดลงน้ำได้สบายๆ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเปิดประตูค้างไว้แอร์ก็ออก
เราติดเซ็นเซอร์ไว้ที่ประตูนะครับพอเปิดประตูค้างไว้สักพักเนี่ยแอร์จะผ่อนลงจะเหลือแต่พัดลมฮะตัวแอร์จะไม่ออกมานะครับแล้วพอปิดประตูกลับไปใหม่เนี่ยตัวแอร์ก็จะเริ่มกลับมาทำงานใหม่ นอกเหนือจากภายในห้องพักแล้วนะฮะด้านนอกเราก็มีการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อประหยัดพลังงานเช่นเดียวกัน
เช่น
ตอนนี้เราเริ่มติดตั้งหลอดไฟพลังงานแสงอาทิตย์ครับในส่วนที่เป็นกลางแจ้ง
ด้านซอฟต์แวร์ล่ะคะ
ซอฟต์แวร์เนี่ยจะบอกว่ายากกว่าฮาร์ดแวร์นะฮะเพราะเราต้อง training พนักงาน training ในที่นี้ไม่ได้บอกเขาว่าทำอย่างไร แต่ว่าเราจะต้องบอกเขาว่าทำไมถึงควรจะทำใช่ครับ
แล้วทำแล้วได้อะไร
สร้างความรับรู้สร้างความตระหนักความสำคัญของการรักสิ่งแวดล้อมประหยัดพลังงานนะครับ
ค่ะ
ผลก็ดีดีมากๆเลย
คือจะเป็นโรงแรมสีเขียวหนึ่งเดียวในภาคอีสานได้เนี่ยหัวใจพนักงานตัวซอฟต์แวร์ต้องสีเขียวด้วย
ใช่ครับใช่เช่นพนักงานของเรานะครับเข้าไปทำห้องนะฮะแขกอาจจะเช็คเอาท์หรือว่าแขกออกไปออกไปข้างนอกเงี้ยฮะตอนทำห้องเนี่ยเขาจะเปิดผ้าม่านเพื่อรับแสงจะได้ไม่ต้องเปิดไฟพอทำห้องเสร็จแม่บ้านเราจะปิดผ้าม่านครับเพื่อไม่ให้แดดเข้าไปในห้องพอแขกเช็คอินมา เด็ก front เราเนี่ยจะตอนมา inspect ห้องนะฮะเราจะมาเปิดผ้าม่านไว้ละเพื่อให้ natural light เข้าไป
คือทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์นะคะกระแสตอบรับของลูกค้ากับ
ครับ
G Green นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าดีมากครับดีมากคือคนที่รักเรื่องสิ่งแวดล้อมเขาเห็นตราเขารู้เลยว่าเป็นตราที่ได้รับการรับรองจากทางภาครัฐนะฮะซึ่งเราก็ภูมิใจมากสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะเขาก็ถามเราว่าคืออะไรเราก็ได้โปรโมทเรื่องกิจกรรมรักสิ่งแวดล้อมของเราเพิ่มเข้าไปด้วย
เห็นว่ามีกิจกรรมเรื่องของการคัดแยกขยะการใส่ใจกับเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ครับก็เรามีฐานคัดแยกขยะครับฐานทำน้ำยาล้างจานนะครับซึ่งลูกค้าเราเนี่ยก็จะเดินไปดูกันบ้างเนี่ยนะฮะเรามีกิจกรรม outdoor อะไรมากมายแบดมินตันสนามฟุตบอลนะมีตะกร้อมีอะไรหลายๆอย่างเลยฮะ
มีปั่นจักรยานเพื่อให้ลูกค้าได้ออกกำลังกายด้วย
ใช่ครับ ครับ
และเห็นว่าที่นี่เนี่ยผักสวนครัวต่างๆเนี่ยปลอดสารด้วยในโรงแรมแห่งนี้ไม่ใช้สารเคมีเลยเป็นไปได้เหรอ
ใช่ครับก็เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับผักที่เราใช้ประกอบอาหารให้แขกเนี่ยนะฮะก็จะเป็นผักที่เราปลูกเองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับพวกพืชผักสวนครัวกะเพราผักสลัดแต่ในกรณีที่ของในโรงแรมอาจจะไม่เพียงพออาจจะมีกรุ๊ปใหญ่มาเราจะซื้อผักเฉพาะในชุมชนครับก็ได้ช่วยชุมชนด้วย
ค่ะ
เป็นการลดคาร์บอนฮะ
ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำโรงแรมสีเขียว นอกจากได้รับตราสัญลักษณ์กรีนแบบนี้มาแล้วเนี่ยยังมีอะไรอีกคะ
ครับ เป็นความภาคภูมิใจนะฮะพนักงานเขาก็มีความตระหนักมากขึ้นแม้แต่แขกนะฮะเรามีการเชิญชวนแขกให้มาร่วมกิจกรรมประหยัดพลังงาน
ท่านผู้ชมคะได้ฟังแนวคิดของผู้บริหารรุ่นใหม่ไปแล้วนะคะเจ้าของรางวัล G Green ระดับดีเยี่ยมเหรียญทองเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ